อันนี้มื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยก็มาผูกคอต่อแขน อ่ารับขวัญเพิ่นนี่ละขึ้นเฮือนใหม่เนาะก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วบาดนี้
เฮ้ยบ่มีเคยบ่นะ
ฮะ
บ่มีเคยบ่
ก็จังว่านี่แหละเนาะหาอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอาเอาว่าหยอกพี่น้องเลย
เอามาละมาอ่าผูกแขนให้เอาให้กดดีให้กดดีดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีแล้วเนาะก็
อ่าว่าหยอกว่าหยอก
มันก็ลืมความเอิ้นขวัญแล้วบาดเลยเนาะ
โอ้ อ้าวเนาะเนี่ยเรายังจือลูกไผ่ได้อยู่ซะ
ประตูตลก
ถือว่าบ้านใกล้เฮือนเคียงมาซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากะ อ่ามา บ้านน้องปลาเนาะพี่น้องเนาะมาขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นมาสั่นเนาะ อืมโหทางว่าบุญสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยอื้อ
ยิ้มไปได้
หากะมาฮอดหากะมาฮอด
เดี๋ยวไป
โดยโดย
เดี๋ยวตรวจสอบเพื่อนครัวกัน
เออโดยว่ามีอย่างเดือบ่ <laughs> โดยเอ้าพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้กะ สไลด์ก็มาขึ้นบ้านใหม่เพื่อนน้องปลาว่าสั่นพี่น้องเนาะอยู่บ้านนาแพะ อ่ะสไลด์กะ มากันหลายคนวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลยนะทางช่อง YouTube หรือว่าผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าหมู่คู่บ้านใกล้เฮือนเคียงมาขึ้นบ้านใหม่น้องปลาเนาะ อืมสาวไลก็มาสวยแน่มื้อนี้พี่น้องเลย อ่าเนาะไปทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปลาลุงเบิร์ดจุกุจุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาพี่น้องเลย โอ้ทางนี้อ่าฮะ พากันกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยว่าสั่นพี่น้องเลย อืมอืมอืมโอเคสบายดีทางนี้เนาะ
ไป
สบายดีเด้อว่าวยาว
กินข้าวกินข้าว
หากระเบิดผ้าหนึง
หากระเบิดผ้าหนึง
เดี๋ยวมาพาหนึ่ง
อ่าเดือว่าให้ข่อยอยู่บ่ล่ะ ฮะ
จังว่าแหละ
มาหลังกะพุ่นละ
ฮะ
ครัวพุ่นละ
เป็นครัวพอได้เนาะ
หน่อย
บนต้นสบับบ่
<laughs> กินหยังก็กินได้ติ
หน่อย
เอาแจ่วพริกได้เนาะ
มามามาได้ไล่อยู่เลย
เอ อโดยโดยอ่ะ
ได้ไล่อยู่
โอ้แจ่วพริกบ่ ไปว้า <laughs> เอาแบบนั้นแนวไหวแนวบ่นั่นได้เหรอเนาะเนาะ
เรากินลายก็หมูห้ารถ
อืมมันยังกับข้าวนี่หมูบ่มันยังอันนี้
เฮ้ยหมูแล้วเฮ้ย
หมูกับไก่
หกับคั่วไก่
หมูไก่
โอ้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 เอ้าว่าเสียงเฮ็ดไปซั่นบัดนี้
จืดไหม
มันจืดเพิ่นบ่เอ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมหากะมาบ่ชุมเจ้ากะ
น้อยไล่ลังกันไว้เลย
เออสมกก้อนหมู่บ่
น้อย
ก้อนหมู่เลยอืม บ่โดยโดย
มามามา
ฟ้ามีเครื่องเสียงข้างในนี่เนาะโห ฟ้าจังว่าน้องปลาจะทดลองเสียงสมุกไปจักแล้วอันนี้
โอ้ย
บ่เอาไว้ มุ้ยไหม <laughs> โดยอืมป้าซะ
ห้องสดนะเหรอสดกระหังเอามวนก็เยอะ
เนาะ อืม
เอาห้องสดตบทางเอารถตบตึมตึมตึมเอา
อืมใหญ่เพิ่นก็ย่านก้นขี้กระทางเพิ่นลุเด้ เอาเนาะป้าซะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนกันเด้อเนาะโดยเอากินกิน กินก่อนกินก่อนอืมโผทางนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยทางแม่ตู้อ่ะสำบายดีเด้อแม่ตู้อ๋อบ่ได้เห็นแต่เฮิง
ยังแล้ว
อ่าติบข้าวใหญ่แท้นี่
อืม
เบิดเด้อบ่
ยัง
ยังอยู่โอ้อย่าเบิดเด้อนะ หวยเฮาบ่ได้กินได้ซะเนาะเอ้
เอ ยจงว่าให้อยู่พู
อ <laughs> ว่าหยอกว่าหยอกพี่น้องเอ้ย โดยเนาะอืม พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้ที่ถึกนึงเนาะ
ไปบ้านนี้ สบายดีเด้อ มาซะเจ้าของเฮือนเพิ่นคืองามเด้อเฮ้ยนี่เฮ้ย บ่บ่ได้เห็นแต่เหิงงามขึ้นเด้อเฮ้ย เฮ้ยทางว่าตูนสบายดีเด้อว่าตูนเด้อ
โอ้ยสบายดีสาวไรหากันมาฮอดป่ะ
โดยโดย แม่น
เออ
ข่อยกับเจ้าได้ลังกันมาจักบ่
ได้ดังกันมา
สบายดีพ่อตู้
เด้อแม่เด้อเป็นไรเด้ออยู่
โอ้ อ้าทางผู้ โอ้ทางนี้ก็กินอิ่มเด้อบ่ทางนี้ เออ
ให้อิ่มจนสิเมื่อแล้วเราอ่ะ
เอออิ่มจนสิเมื่อเลย
เอ่อฮอดสิได้อัน ไปเกี่ยวเข่าเลยเราอ่ะ
อืม
เด้อตูนหลังบาตูน
โอ้
ถอยถอยถอยมาแน่พอได้ทางไป
โดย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  โดยหาดติดจำบาทนี่
โอ้ยรถติดไฟแดง
กลับ เข้ามาทางในอีกเฮ้ยยับเข้ามาทางในอีกหน่อยนึง
เออติดไฟแดง
เอามาลูกๆเข้ามาพี่ลูกเด้อ
เออเข้าเข้าทางใน
เอาไหนพูนะเข้าไหนพูนะพวกเขาขับจะโกงพูนะลูกเอ้ย
โอ้ย
น้องน้องปลาเข้าในพี่ก็ได้ดอกยับเข้ามาเออเออยับเข้ามาทางพี่ทางไอ้ตูนพี่
เนาะ มาเข้ามาในพี่มา โดย
เออก็สิว่ามันแหลดช่องเด้อนี่
เออมันแดดได้
แดดฮ้อนเนาะ
แม่นแม่น
แดดฮ้อนได้
ปลาเข้าในก่อนปะ
อุ้ยของน้องปลาใบพาเอาเก่า
โดยโดย อืมคนหลายแห่เนาะ
เนี่ยหน้าที่ได้แข็งแข็ง
สาวต้าก็มาสบายดีนะสาวต้าเฮ้ยสบายดี
ช่างไม่ได้เสียวว่าผ่าน
หืม
อยู่ขาดนะ โอ้เนาะครับนี่
แต่พ่อมันยังไปบ่เป็นเนาะมันคล้องค่ะ
เมนความ
สบายดีบ้าวตูน
เจ้าเห็นทางมาแต่นี่
บ่ได้ยินทำได้นี่
ฮะ
สบายดีสบายดีน้องปลาสบายดี
เออสบายดีสบายดี มามาบานนี่อ่า
ขึ้นแล้วแต่เช้าพุ่นนี่เนาะอันนี้อัน
แจ้งแจ้งนะบ่
อืม
แจ้งอยู่เนาะโอเค
แจ้งอยู่เห็นคักอยู่เห็น
อ่า
ว่าสั่งเห็นฮอดหูของคน
เนาะคักเล็กสอได้บ่นี่
เอ้าเห็นได้ซะเนาะ
เอามาบ่ทันทางบ่ตูนก็ได้เนาะเพิ่น อ่า ย่างวนหอบสามหอบผมมาบ่ทันก็ช่วยแน่นอยนึง
อืม
มาบ่ทันยังดีกว่าบ่มา
เนาะ แม่นบ่
แม่น
โอ้สามียังทันอยู่ได้
เออ เออยังพอได้อยู่เนาะ
แม่น
เออเอาเอาฉันเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
มาซ่าดีกว่าบ่มา
เออ
กันมายังมาเด้
โดยผู้ดีช่วยแน่นนึงผู้ดีเมียเอารถจักรไปซื้อเครื่องอยู่ตลาด
โดย อืม
มันใหญ่นะ
ก็เลยช้าเนาะ
เลยเลยซ่าแน่นนึง
เมื่อตลาดนัดบ่
แม่นตลาดนัด้
โอ
นะก็เลยเอามาจ้าดีกว่าบ่มา
โดยโดย
นะแม่นเลย
เนาะ มาบานนี้มื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยก็มาผูกคอต่อแขนอ่ารับผ่อนเพิ่นนี่ละขึ้นเฮือนใหม่เนาะก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วบาดนี้
เฮ้ยบ่มีเคยบ่นะ
อืมฮะ
บ่มีเคยบ่
ก็จังว่านี่แหละเนาะหาอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอาเอาว่าหยอกพี่น้องเลย
เอามาละมาอ่าผูกแขนให้เอาให้คนดีให้คนดีดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีแล้วเนาะก็ขึ้นเฮือนใหม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขแหละเฮือนก็ได้เนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆแล้วเข้ามาทางเจ้าก็อ่าใหญ่เป็นสาวแล้วก็สร้างสาเฮ็ดเอาเด้อแนวใดที่มันดีเด้อโอ้ยสู้ๆเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เอาอยู่ดีมีแรง
อ่าว่าหยอกว่าหยอก โดยสวัสดีพี่ทั้งพ่อโดย
โดยโดยโดย อ่ะบาดนี้มาตู้มาอัน
อื มเอามามาสักพี่น้อง
ตู้แล้วผูกแขนบ่ตูนให้อยู่ที่นี่โอ้ย
บ่พกไม่ได้บ่ตัว
เมื่อยขา
ผูกกันแล้วเนาะเห็นว่า
ว่าเป็นดอกเนาะว่าตูนเนาะ
คนเสียเพ
ก็ได้
อืมโหทั้งพ่อเพิ่น
จะว่านั่นนั่นก็เห็นว่าก็ได้เนาะ
ทั้งพ่อมาแต่เมื่อวานนี่บ่
อ่าสิว่าสีพงสีเพจัง
มาวานนี่
ว่าพอ
ใด
รอ
มวนลูกเอ้ย
รอพ่อเถือกไปรับห้าโมง
โอ
ลูกหลานยังดี
สองแถวไป้รับพาไปทัวร์
อืมบ่เป็นหยังดอก
ตลาดเตโนรู้หมด
เออมันพอเร็วๆ
ไปเอารถ
อ่ะ
ไปรับ
คันบ่กินนี่โอ้
ไปเอารถพ่อเถือกอยู่ในบ้านแกนั่นน่ะ
ย น้อยหนึง
อืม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 
ยิ้มน้อยเดียว
เอาตัวมา
กินแล้วก็เด้อ
โดยพี่น้องเลยเนาะ
เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ซักซิดคือเก่าเนาะตู้เนาะ
ดีดีกว่า เออ
บ่เมาเด้อผัดลิ้นจี
เออ
แม่นอีหลี
เติบหนึ่งได้เราก็ได้
เออ
โอ้ย
ตกเด้พอตัว
ปาดลิ้นจีนี่บ่เชมันล่มไหม
บ่เจ้าพอตู้เจ้าว่าเอาแต่เมื่อคืนนี่บ่จัก
พระพดพระพดตู้นี
อายุมั่นค่นยืน
ล้นบาได้เฮงในเชโล
ไป
ไปหน้าสามถอยหลังสอง
บ่โอ้
อ้าว
พอตู้ยันเอาแต่เมื่อคืนนี่นะพอตู้นี่เนาะ
เออ
เออคออ่อนแล้ว
เสียเฮือนเขาต่อนะลูกนี่
ไปเฮือนคนอื่นอีกบ่
เอาดีใจน้ำบานนี่เนาะ
เอ้เฮือนหลังนี่นะ เขาโต้แล้ว
อ๋อโดยโดยโดย
ได้ขึ้นนอนเพื่อนแล้วเอา
อ่าตัว
มาได้ได้ได้บานนี้
เขาโต้นี่มันบ่มีในโลกเขาโต้
เอาน้อง น้องปลาผูกให้ว่าตูนบาทนี่
โอ้หาบาปแล้วลูกเด้ออ่าเออไปโทษพ่อให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งเด้อลูกให้ลูกเด้อ
สาธุเนาะโผนนะ
เนาะ
อ่าอ่าอ่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
นะบานนี้แล้วเรียบร้อยเนาะเออมาทางอ่าน้องหมวยมา
เด้อ
เออ
อ่าน้องมวยเอาเอาบาดนี้
อันสิหาไปได้บาทนี่เนาะ
มาพี่มามา
เอออันจับกล้องให้หน่อยเด้อ
นี่
โดยโดยเอามา
ดีใจหมดคิดหมดอย่าง
อืม
อืม
นี่ของลูกพ่อเต้ามาห่วม
โผน เออ
อืม
เออ
สบายดีอีกรอบเด้อ
ยัง
โดย
จะคนมา
ใช้สารน้องเตี้ยบ่ได้มานั่งนำกันบ่
เตี้ยเพิ่นเมื่อ
อืมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย
มาลูกมา
อืม
เออ
มาละมา
ตา
เมื่อผูกเลยเนาะ
ตก
<laughs>
ว่าอยู่เมื่อคืนนี่คือบ่เห็นซะดอกว่าเออ
เด้อ
บ่
สงสัยเมื่อแล้วว่ะนะ
จะวิ่งกับว่าเจ็บยังไงก็ไข่ก็ให้มี
โอ้เพิ่นไปห้องพักเพิ่น
เพราะ
เด้อ
บ่
ว่าห้องเพิ่นใกล้กับห้องน้องเมฆเด้
เป็น ให้ป้า
เอ
แล้วให้ประตู
นะเพิ่นอยู่
อ
แล้วนอนรับมันแก้ว
ใกล้กันก็เห็นตะม่อมอยู่คือสิแม่นลามาพี่แล้วว่ะ
เออเออเออ โดย
เจ้เพิ่นก็บ่ได้ว่าใดๆแล้วว่า
เพิ่นก็มา
บอกเพิ่นน่ะเนาะ
มาขึ้นเฮือนแหน่เนาะตามมื้อว่าซั่น
มาละมา เออเอาให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเก่าเด้อล่ะเด้อ
อืม
เขาตลาดเด้อมาดูเขาให้
มีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอย่าเจ็บอย่าจนแล้วตั้งใจทำการทำงานแหละเนาะเฮ็ดงานอยู่ไสก็ได้
เนี่ย เนี่ยอยู่น้อง เอาได้ลูกสาวหล่ะผูกแล้วเนี่ยนั่น
เก็บเงินเก็บคำให้ได้เนาะอยู่ดีมีแฮงแหละ
ไปมื้อแรกเป็นไข้เลยบ่
ร้อน
มื้อแรกเป็นไข้แน่ว่าติ
เออมาหาได้เลย ให้เลย
อยู่ดีมีแห้งแหละเนาะคนเฮามันก็อยู่ดีมีแห้งแหละ
เอา เว้ย เออมาเด้อ อ่ะบ่าวเว้ย
สาธุ
อ่ะจับเอาเลย
สะบัวมาก็ยังบ่ไปหาอยู่อินเดียค่ะ
อ่ามัน
ไปก็
บ่แล้วน้อยใจได้เนาะ
นะมาบาดนี้ขอบใจเด้อบ่ได้อัน
มาบอกประตู
บ่ได้บ่ซั่น
<laughs> บ่เป็นนั่นเคยห้องบ่ไล่โพดจักอันนี้เนาะ
อ๋อ เราตัดแต่ต้นไม้เด้ของอัน
อ่า
เนาะ
นี้ หน่อยก็เลยอันนั้นแน่นึงเนาะสบายดีบ่ทุกคน
โดยสบายดีเด้อทั้งสองประตูเนาะ โดยโดย
ชินไปทางนั้นเนาะ
สบายดี มันรู้โพดน่ะนะของอันนี้
แม่นแล้วเรื่องกันเลย
เอาเอาบัดนี้มีแต่ว่าข่อยขอตัวออกนอกกันเด้อมี
เออบ่าว
โดยโดยเจ้าโดยโดย
แต่ว่าให้เจ้านั่งนี่ละผูกแขน
อ่าบ่
อ่ะเดี๋ยวสิผูกแขนน้องนุ่งเพิ่นก่อนซะ
น้องเพิ่น
ยังอยู่
ยังบ่ทันได้นั่นดอกเนาะโอเค
เนาะ อ่ะซะเนาะ ไปซะ
ไปมานั่งกินข้าวกันพี่เด้อ
โดยโดยโดย
เออ
จับให้ในซะบัวผูกแขนน้องเพิ่นก่อน อ่าเนาะใช้ผ้าผูกแขนได้เบิดอ่ะบ่
เอาเด้อน้องเอาเด้อ คน
โอ้ยังบ่แล้วอยู่
อืม
มา มาบ่าวเอ้ย ของประตูบ่มีหยังได้
โอ้ยบ่ว่า
พุทโธคิดบ่ทันยันบ่ฮอดไอ้ลูกไผ่อะนะ
อืม โอ้
อ่าให้กันนี้ดีก็เข้าเด้อลูก
ว่าใช่ใช่ลูกไผ่ล่ะ
ก็ว่ากับ
เออลูกไผ่
โอ้ยยังจื้ออยู่ยังจื้ออยู่แต่ยังมันเมาปานใด
ยังไม่ได้มายังจื้อลูกไผ่อยู่บ่
เออจื้ออยู่
เออ
เว้ยมันก็ลืมความเอิ้นขวัญแล้วบาดเลยเนาะ
โอ้ อ้าวเนาะเนี่ยเรายังจื้อลูกไผ่ได้อยู่ซะ
ประตูประตูตลก
เออ
ลูกบ้านหน้าเฮือเนี่ย
โดย ผูกแขนให้น้องก่อนนะสบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
เอฟ ซี ปลาดงเบิดสุขุสุขคนเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับเขาว่ามีแต่ลกกับใครอยู่นะ
มันบ่เมื่อยเนาะลูก
แม่บ่สูบบ่เศร้า
เฮ้ยมันบ่อยู่บ่เศร้าบาผูกแขนลงไปเด้อบานจับเอาอาอยู่เด้อบานเด้อ
เกี่ยวข้าวก็บ่เคยนั่นเด้อ บ่เศร้า
ม่วนตลอดตินะ
ม่วนตลอดเพราะว่าเปิดตู้อยู่ทุ่งนา
เอาเด้อเด้อเด้ อนะให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าข่าวมาเด้อลูกเอ้ย
บ่ จับกล้องให้แม่นะลูก
มาอยู่เฮือนอยู่ชานได้ความเจ็บบ่เออลูกไผ่เอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ชานได้ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี
อ่า อ่า เราอยากบ่ได้ผูกลูกไผ่แล้วลูกไผ่แล้วจับกล้องอยู่กับผูกเลยนะ
เออนับตัวนี้ต่อไปนอนรับมาได้แก้วเงินหมื่นนอนตื่นมาได้แก้วเงินแสน
เออ
แบนลงมาได้แก้วมันนี่โคตรโทษให้อย่ามาพานเด้อ
เออให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีเข่าเก่าขวัญเด้อน้องปลาไอ้เนาะเขินเพื่อนใหม่เนี่ยก็ให้อยู่ดีมีแฮง
เออลูก
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มี
มาลูกมาหลานมาเจ้าเด้อหลานเด้อเจ้ามาสาวเด้อลูกเด้อ
เมื่อสิใหญ่กะ อ่า
อ่าให้คนนี้ให้คนนี้เด้อ
สร้างสาวได้บัดนี้เด้อลูกเด้อ
เด้
ข้ามไปหลายคน
อ
โดยอ่ามันยืนมันยืนเนาะ
เกรงใจ
มาชุดโชลำตาลาประสานโชลำผ้าชุดรอบจอดชุดชัว
มาจับประตูก่อน
เนื้อหัวเสน่ห์คิดจังไดให้ได้เงินนั่นเด้อลูกก็คิดมอบให้เจ้า
เอามันยืนยืนสาธุเอามาลูกวันนี้
มันยังมีแก้วเด้อ เด้อ
เออ
นะไม่ไหลเนาะ
โอ้ยว้าวไล่ไปเลยประตูนี่เนาะ
โอ้โหเด้อมันดึงได้เช้าก็ยังเมานี่เนาะ
เออโอ้ยเอา
บ่เมาก็เซแล้วเออบ้าน
อ่ามาเอาประตูใส่
นะ
จอดแขนเสือก่อนเด้อ
อ่าแต่ละคนบ่เห็นแต่เว้นหน้าเว้นตาเอิ้นเอามานี่แหละ
<laughs>
อ่าให้ก่อนนี้ให้กันนี้เด้อลูกเด้อนะเด้อให้กันนี้ให้กันนี้ดีก็เข้ามาเด้อลูกเอ้ย
เกี่ยวเข่าเด้ประตูเนาะ
เด้ออยู่เป็นโพโพห่มให้ให้ลูกให้เต้าเด้อลูกเอ้ยนอนหลับในแก้วเงินหมื่นนอนตื่นในแก้วเงินแสนแบนมือร้อนในแก้วในโคตรโทษให้อย่ามาพานสาธุมองไปเก็บให้เจ้า
สาธุมันยืนมันยืนเนาะ เอาลูกสาวผูกให้บาทนี่เออจอดขึ้น
หาป่วยเนี่ยล่ะ
ก็ดีดีก็ข่าวเด้อแม่เด้อ
เอ้ยมาผูกแขนให้ลูกให้เต้าหน่อยเด้อบ่มีหยังก็ผูกพายเฮานี่ละ
ให้มี
ความดีนี่ละ
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆได้แม่เอ้ยคิดฮอดยามใดก็ให้มาหาลูกเด้อ
เออ ไปผูกมาละ มาเฒ่าเอ้ยมามา
โดยเอา
พอตู้แม่ตู้บ่มีหยังก็น้ำใจเนาะลูก
โดย โดยแม่นแม่นแม่น
คิดว่าพวกลูกสิบ่มาจักคนบ่ว่า
โดย
เออพอดีแล้วว่า
ถ่ายถ่ายเส้นเดียวกับมีแห้งเนาะตู่เนาะ
แม่ละลูกเห็นหน้าเห็นตาครั้งบ่แม่นว่าครั้งสุดท้าย
แม่นแม่น
ครั้งสุดท้ายพ่อตู้บ่เคยเว้า
โดย ประตูก็ยังว่าม่วนคือเก่านะตู่เนาะ
เออ เรามาหัวม่วนเลยบาดนี่มือมึงงานยามดีเลยมาหัวม่วน
โดย เอาจ้ะ
บ่มีหยังก็พายก็
เออ
พอใจแล้วนะ
คนโอ้แม่ย่านี่เนาะ
ลูกไผ่เฮานี่เจ้าเอ้ยลูกไผ่เฮาเด้อมาเด้อลูกเอ้ยเออหักแพง หักแพงหญ้าแพงปูคือเก่า เออ เบาเบาเอ้ย เบา หักแพงขอบปูแม่ย่าคือเก่าลูกไผ่คอยหา
แม่น
เออไปแซงหามาเวคือเก่าลูกเอ้ยเออ มาเด้อลูกเอ้ยเนาะเก้าพันวันนอนน่ะเออแม่
อยากได้ยังมาตอนแม่ยามาเนี่ย
ไปพูดกินปลามาพี่กินข้าวกับปลา
อ่าแม่ย่าจะถามมาได้ยังมาตอนแม่ย่ามานี่วะ
อย่าลืมพูดนะบ่าวเด้อเออ พูดแล้วคอยพูดแล้วยังเจ้า มานี่บ่าวนี่สาว
มามา
ไหลเอาให้
เอาแม่ไล่ก่อนก็ได้เอา
เออมาไล่ก่อนอามาเด้อลูกเอ้ยเก้าพันวันนอนดี
ดีก็ข่าวมาเยอะแม่ไหลเอ้ยเป็นหกโบหกให้ให้น้องให้น้องหลาย
ดีดีกว่าข่าวมาเด้อลูกเอ้ย อย่าลืมประตูเด้ยามใดก็มีหยังก็ให้เด้อหักแพงกัน
หักแพงกันคือเก่าแหละ
มาคือเก่าอันแหละเนาะ
คือเก่าเด้อลูกเด้อความสุขมอบมาเจ้าสา
โดย
ธุ มาแล้วลูกมาบอกกับกันกับปูปลาในเฮานี่แหละ ว่างฉันจะเจ็บจะได้ใครจะให้มี อยู่ดีมีแฮงเลยอืมให้รวยเงินรวยทองรวยสาธุ
โดยสาธุเนาะ
โอ้แล้วบ่ลูกไผ่
ถูกเลย
เออ โอ้ยลำไรลูกไผ่เนาะ นั่นคือคนเองนะแต่ว่าคนเองมันคือคนดอก
จะว่าพักกันกล้าเกียมกินเบียร์แต่คืนนี้จักแล้ว
บ่
แล้ว
เช้านี่
คืนนี่จนสิบเอ็ดโมงยังไม่
คนในตลาดโอนคน
บ่โอ้พอเรียกพอพอก่อนเรียกลายพอจัก
มาประตูมาผูกแขนนะ มา
เออ
อ่ามาหยิบ
นี่ก็บรรยากาศอยู่ข้างในพี่น้องเนาะผูกแขนแล้วแล้วก็สิออกไป นั่งน้ำมูกน้ำครูพอแล้วบัดนี้พี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อนว่าซั่น โดย ไปบัดนี้พี่น้องลงมาข้างล่างแล้วบัดสิเนาะ โดย อืม บ่ ป้าจะลงมาบัดนี้ว่าสิเปิดสายปาร์ตี้บัดนี้ อืมให้เปิดเปิดแล้วให้สิเป็นคนพอดบัดนี้นะ
นี่แหละ
บ่บ่ตูนนะบ่
อืมนะ
บ่บุญเนาะอากิน อัดแล้วเฮ้ย
อัดอยู่ไหนบ่ สบายดีอีกรอบมาเด้อพี่น้อง
โดย โดยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้
อืมอืมอืมโดย
อ
เพราะว่าอย่างหามตั้งมานั่งว่าบุญว่าเจ็บขาบาดนี่ เออ เนาะ
มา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 
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออกินข้าว
อืมอืมอืม เพิ่นมีหมูกับไก่เนาะแล้วก็ยำเนาะเพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะ โดย บ่ยากหรอกเนาะกินแล้วแหละน้ำมื้อนี้ โดยโอ้ทางเฮือนครัวเพิ่นก็เดี๋ยวไปเบิ่งทางเฮือนครัวเพิ่นก่อนเด้อจักเพิ่นมีหยังแน่ที่เดือเนาะ
เออเจ้ากับ ไปเบิ่งแล้วก็บอกเป็นย่อมาข่อยเด้อ
<laughs> โดยโดย ป้าสาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางเฮือนครัวก่อนเนาะ โดยเนาะพี่ทางนี้พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมานี่ก็มาทางเฮือนแม่ครัวบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืมสบายดีเด้อ สาวผู้น้องเตี้ย มีแต่ผู้งามเนาะแม่ครัวกันเนาะ ใช่มีมีของเดืออยู่ว่านี่ฮะมาหลังหมู่นี่ โอ้ ว่ะโอ้ อ่าสบายดีแม่น้องมวยโดยโดย อืมทางแม่ครัวแผนกแม่ครัวนี่เนาะ สบายดีน้องละ คนงาม งามคือเก่าแล้วเกี่ยวข่าวแล้วดอก ยังอยู่ เออ มันยังอันนี้นะ
ไก่
ซั่วไก่บ่
โดย
ห่วย
คั่วหมู
ยังทันซั่วบ่ซั่วแม่สาน้องน้องหยังก็ลืมเลย
จอม
น้องจอมเออโอ้ยบ่ได้มาเหิงละลืมเลยเฮ้ย อืม ทางอันบ่าวบุญแล้วว่าเอาซั่วไก่มากินเด้อเราว่ะ โดย เออ มาพี่ตัวเตี้ย
มาพี่
ตัวเตี้ยเฮานี่ปู๊ปบมาปะกันอันนี้เนาะ
มาได้จักมือเลย
เฮ้อ
สบายดีสบายดี
แม่นว่าบ่เคยปะกันนะ
มาเมื่อวาน
บ่เคยปะคือมาปะกันสามมื้อวานนี่
มือได้ฉันสิกลับ
มื้ออื่นนี่แหละ
ได้หรือว่าเงินเดือนเฮานะ
ฮะ <laughs>
ฮะ
อืม
เอามานะแม่นะให้เงินเดือนเฮาเลย
เออหนึ่งข้าวไหม้บ่สู่เพิ่นกินนะ
ยังบ่ได้
บ่ยังบ่ทันได้ปั่น
โอเคแล้วท่านปัน
ได้เท่าไรใช่ไหม
อ๋อสิแล้วแล้วอยู่เนาะ
แม่น
เบิกสามแสน
คำบ่หยุดนะมันก็เจ้าเกี่ยวกันแล้ว
อืมโดยโดย บ่
ไปละไปละ
ยังทงนึงแพง
โอ้โดยโดยโดย
พอได้มาเวรกันอยู่เนาะ
อืมมีมีหยังก็มีหยังแน่อันเฮ็ดสู่เพิ่นกินขึ้นเฮือนมื้อนี้นะ
มี ซุปไก่แล้วก็
โดย
คั่วสิ้นหมู
ขัวชิ้นหมู
ยำเฮ็ดข้าวปุ้น ยำเห็ดข้าวปุ้น
โอ้ หลายอย่างหลายแนวอยู่ซะนี่เนาะ
โดย
เออเออ <laughs> น้องจอมซ้ำติอ่าโดยพี่น้องเอ้ย เออ ผู้ ผู้แต่งตัวนํอยู่ก็มี โอ้อยู่เพื่อนผู้
อันแต่แล้วเฮ็ดกิน
โอ้เฮ็ดแล้วเฮ็ดกินแล้วแต่งตัวไปเต้นรำวงบ่บัดนี้ฮะ <laughs> โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย อืมบ่ได้มีตำหุ่งมาหิ้งบ่
บ่ได้ตำยังบ่มีผู้ตำตำกะตำมีมัก
โอ้ โดยโดย เอาเฮ็ดเฮ็ดนะแม่ชั่วไก่นะไปเตาะ
ฝีมือบ่
ให้ สาวผู้ก็ได้เอาสาวผู้
เนาะมีหยังกันซะผู้นี่
เออ <laughs> เอออย่างนี้สาวผู้สาวผู้เฮ็ดกินแซ่บได้นี่นะ
แซ่บดอกจักหน่อยมีมียำเฮ็ดให้ชิมได้จักหน่อย
บ่
สิสุกสุกได้ปะ
มันบ่ชั่วไก่
เด้นี่กำลังเฮ็ดนี่นะ
มาอีกมาอีก
อันนี้พอตู้แล้วมานำแต่ว่าบุญบอกว่าซั่วไก่แล้ว <laughs> โดยโดย อืมถือว่าบ้านใกล้เฮือนเคียงมาซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อืมอืมอืม โอ้บ่ได้จีกบ่ในสาวผู้แบบใส่ทันได้บ่
อีกแล้วตอนใหญ่
อืม
เรียบร้อย
แต่ตอนใหญ่ๆแล้ว
เอาว่าเดียวยำเต็มปากแล้วเนาะ
ใส่หลายๆมันจังแซ่บ
อืมใส่อีก
ใส่อีกบ่
ใส่อีก
ตาหลุดถูก
บ่วงเบิดบ่
ที่แหละ ปั่น
ทางนั้นก็บึมบึมเลยเนาะ
อืม
แต่เจ้าอยากเต้นอยากลองเลย
โอ้สาวติ๊กคืองามเป็นพิเศษแท้ก็วันนี้ฮะ โอ้ยลูกสาวข่อยคืองามใช่เนาะวันนี้เนาะ โอ้ เบิ่งฮะหน้าตาใส่ผักแล้ว ว้าเป็นแต่แซ่บแท้
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ แซ่บจนลืมผัวบ่ลืมข้าวอีก
ลืมบ่ได้ผัวแซ่บก่อน
<laughs> ว่าอยู่ฮะ
ลืมบ่ได้ผัวแซ่บก่อน
เสินมาเพิ่นบ่
อ้าวว่าเพิ่นว่าว่ากินน่ะลืมจงเด้ อืม
บ่ลืมแล้วตัวนี้ ไม่เจียวใช่แล้วบ่
บ่
อิหยังนะ
ได้ยังชานะ
งั้นโอ้ยตัวนี้งั้นมาเฮียเขาไปกินดอก
สิ่งที่ โอ
ลืม้ได้
บ่
คือหยัง
อืมแต่งตัวงามได้มื้อนี้เฮ้ย บ่คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
โอ้ยธรรมดาแม่เอ้ยอันนี้ฮะ
ฮะ
อ่ะสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
เลยสบายดีน้องละ
เราสิเต้นเด้เนาะเราก็ใส่สินกระโปรงแน่นี่
อืม บ่ เดี๋ยวจะย่องเคินได้เนี่ย
ใช่แต่เช้าผู้ได้อันนี้ฮะ
ย่องลายแต่เคินเตะต่อ
บ่บ่บ่เคินบ่ได้ลามอยู่ได้
นั่นพอแห้ง ลามอยู่บ่ <laughs> เอาซะพี่น้องเอ้ย จังหน่อยช่างย่อไปให้ทั้ง ไปนั่งกินน้ำมูอยู่พุ่นเนาะ ตักเลยบาทนี่อึ๊บ
น้าตักสิไปเอายำสลัด
โอ้เนาะยังมืออ่อนอยู่ ตักแล้วนะเต็มถ้วยนี่ก็โอเคแหละ โอ้เห็นบอกเอ้ยต่อแล้วเห็น
น้ำใส่น้ำบ่
อืม
เอาไปตอนบ่ได้แล้วเนาะ
เข่าได้สามีหรือว่าเข่าจกไว้แล้วบ่เอาไปเป็นติ๊บบ่น้องจอม
เป็นติ๊บ
เป็นติ๊บเลยเป็นบ่ ได้ถ้วยหน่อยนี่เอาถ้วยหน่อย
คุณป้า
อืม
แต่ว่าเราอันยังเราลาตุ้ย
โอ้ยอมานั่งกับมีพี่น้องเลย
เมื่อได้ไป
อืมบ่บ่มีบ่วงบ่เอ้ยเตาะเอาบ่วงใช้น้ำเพื่อเพิ่นอยากสด
จมไปเสริม
พูดเลยโจมไปทั้งพูดละทั้งโต๊ะเขาเอา
ทางบ่าวนะคุณ
เออเอาบ่วงใช้นะนะ อืม ทั้งบ่วงกับทั้งแม่นี่ได้แม่กับท่านได้กินเด้ ข้าวน่ะมีแล้วแม่นบ่
มาเดียวบ่
อัน
ข้าวคุณได้ขึ้นเอา
ยำได้บ่บ่ยำ
ย้ำกับพี่เลย
คือเอาข้าวก่อนไปเอาข้าวมาก่อน มาวานนี่ก็ล้างถ้วยล้างบ่วงปัดเฮือนบ่เตี้ย อืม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 โดยพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวก็สิย่อไปกินข้าวอยู่พุ่นแหละพี่น้องเลย
ไม่กล้าเงียวย่อไปเลยบอก
เออ อันติดข้าวเลยถ้าเอาข้าวเพิ่นก่อนก็ได้
กินข้าว
มา
ชิมฝีมือเฮาได้นี่
โอ้ยไผบอกมือเฮ็ดบ่เนาะจอม ไปอีละผู้ย่างไปหาทั้งอ้ายเพิ่นผู้
โอ้ยอยากเต้นน่ะอยู่ภูกระเต้นได้
ไปสับพี่น้องเลยไปผู้ละย่อผ้าเข่าวไปสู่เพิ่นกินอีกก่อน สู่ซุมเฮาแน่แหละแล้วก็สู่บ่าบุญเพิ่นนำแหน่เพิ่นว่าอยากได้ซั่วไก่เด้ทั้งบ่าบุญเพิ่นว่า โดย โดยเฮาก็มาขึ้นเรือนใหม่เพิ่นว่าซั่นเห็นแขกคนมาหลายก็ดีใจนำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม พี่ทางพี่ลูกพี่ทางทางเออ
ไปดิห้ามื้อ
เคลียร์เคลียร์
ห้าคนเกี่ยว
เคลียร์ไหมเฮ้ยเอาตกไม้ลงแล้วบัดนี้
เอาประตูบ่ได้เกี่ยวดอกลูก
เออ เคลียร์เคลียร์
เออนี่นะลูกว่าลำบากเจ้า
เคลียร์ให้แน่ว่าท้า กระตุกกระตุกเคลียร์ให้แน่
ไปแซงเจนาจันตาน่ะเด้อลูกเด้อ
เออโอเค
ลูกประตูเลยฮะ
โดยโดยยังยังโสดเนาะ
โอ้ย
อาบาวุธ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดใจหาผู้หญิงอยู่
จับน้องข่อยแน่
เปิดใจหาผู้หญิง
บอกแล้วไล่ยังหายลูกชายแล้วไล่เมียนะเนาะประตูเนาะ
เปิดใจหาผู้หญิงเลยลูกประตู
เคยเคยเปิดใจแต่ผู้หญิง
เออ
เปิดใจแต่ผู้หญิงบ่แม่นว่าเปิดแต่ผู้หญิง
บัดนี้มาเปิดใจผู้ชายบัดนี้
เออเปิดใจหาลูกไผ่ประตู
โดยโดยเนาะ พี่น้องเอ้ย
หาลูกไผ่
ไปซะโอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้จบคลิปแล้วก็สิได้กินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนไหนประตูก็เลยว่า
พร้อมแต่ง
อืมอืมอืม
เคลียร์กันตามทีหลัง
พร้อมใจ
เออ
ไปอยู่หน้าเราหลายอยู่ประตูนี่
ยกเป้าแล้ว ประตูเกี่ยว
ไปซะจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยสิได้กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยถ้าสไลด์ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกับทางเจ้าตัวเพิ่นอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเพิ่นยังยากเวียกยากงานอยู่ว่าซั่นเนาะว่าได้สินงามบ่แม่ตุ
กินมาใช้ขายเพิ่นว่าบ่เคยแล้วก็เอามาไว้
โอ้บ่เคยอันใส่แล้วก็เอามือเมียน
ขายหมอเช
อืมอืมอืม
กินข้าวแล้วบ่น่ะ
เออกำลังย่อมาว่าจะไปกินอยู่นะโดยป้าสาเดี๋ยวเราจะได้จบคลิปกินข้าวก่อนซะเนาะ
โดย
โดยไปลูกเดี๋ยวจบคลิปก่อนลาป้าลาลุงก่อนละ
สบายดี
โดยน้องมวยลาป้าลาลุงก่อนลูกโดยป้าไม่ตู้ไปเป็นว่าดีเด้อไม่ตู้เด้อโดยเนาะป้าสาโอเคพี่น้องจบคลิปก่อนไว้พ้อกันในคลิปหน้าว่าซั่น
ย้ำย้ำมันนะฮะ
ป้า มาบ้านน้องป่าม่วนลายมื้อนี้เนาะพี่น้องแขกคนถือว่าลาย
จงไว้ให้โดยเฉพาะอยู่ย้ำมัน
ฮะ
จงไว้ให้โดยเฉพาะอยู่
จงไว้เลยเฉพาะเลยยำนะ
ชิ้นหมูก็จงไว้โดยเฉพาะยันทุกเจ้าจะเห็ดเองผักกะหล่ำ
โอ้บ่แม่ใดก็ได้ซุมเฮาเราบ่ยากหรอกกินได้เบิดตัว
ยำมาถึกปลา
เออถือกอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ <laughs> โดยป้าซะพี่น้องสบายดีเด้อวัดจุกุทุกคนเนาะไปแล้ว